ฮะ โอเค
เอ้า มาแล้ว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ออมสินนะคะจะมาวาดรูปนะคะ
หนูลอง stream ครั้งแรก หนูก็พูดสิลูก หนูลองไลฟ์สดครั้งแรก
หนูลองไลฟ์สดครั้งแรกเลยนะคะ มาดูกันสิว่าออมสินจะวาดอะไร ไม่ใช่ นี่เดี๋ยวออมสินลงสีก่อนนะคะ นี่เลยลายของน้องออมสินนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ใส่สีเหลืองก่อน ถ้าอยากระบายสีให้เหมือนของจริงนะคะ ก็ระบายได้เลยนะคะ เดี๋ยวระบายให้ออกนอกเส้นด้วยนะ ออมสินระบายออกนอกเส้นได้นะคะ เพราะว่าออมสินเนี่ยยังไม่โต ออมสินยังเป็นเด็กอนุบาลสองเอ้ย หนูยังกลายเป็นเด็กอนุบาล3อยู่เลยค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าหนูเนี่ยเป็นจิตรกรไหม เดี๋ยวไปดูข้างใต้เลยนะคะ นี่ต่อไปก็ลงสีด้วยสี ขอเลือกสีกันนะคะ เอาสีนี้เลย สีส้ม สีส้มของเรา เล็กมากๆ สีส้มของเราเล็กมากๆ เดี๋ยวเราจะมาวาดสองหน้านะคะ อันนี้ออมสินวาดเป็นมาตีน่านะคะ ต่อไปก็ลงสีด้วยสีชมพูนะคะ นี่เลยน่ารักมากๆ เหมาะกับผู้หญิงมากๆเลยนะคะ ต่อไปก็ตามด้วยสีแดง ต่อไปก็ตามด้วยสี เขียวเข้มนี่เลย สีเขียวเข้มเข้มเข้มมากมากเข้มที่สุดในโลกเลยนะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวออมสินจะมาวาดอันต่อไปเลย วาดรอบนี้นะคะ วาดอันยากๆไปแล้วเรามาวาดอันง่ายๆมั่งเลยค่ะ ออมสินวาดไม่ตรง ต้องใช้ไม้บรรทัดด้วยนะ เพราะว่าถ้าออมสินต้องการไม้บรรทัดเนี่ยออมสินถ้าเกิดว่าออมสินเนี่ยไม่มีไม้บรรทัดนะคะออมสินก็ใช้อะไรไม่วาดไม่ได้เลยค่ะ ออมสินวาดไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะ เรามาลงสีกันต่อเลย เราจะใช้ด้วยสีเขียว ใครอยากให้ออมสินวาดอะไรอีกคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวออมสินจะวาดให้ อุ้ย สีนี้หัวแทบจะปวด ต่อไปก็ตามด้วยสีม่วง